สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง ตอนนี้กูรูก็ไปเก็บผัก จะมาแกงส้มกระดูกหมูเนาะกระดูกซี่โครงหมูอ่อนเนาะ นี่ค่ะ ผักที่กูรูเก็บได้ ก็มีผักบุ้งแก้วนะคะ เราจะเอาผักหลายอย่างมาแกงรวมกันเนาะ อร่อยดีนะคะ ก็มีผักบุ้งแก้ว ยอดมันเทศนะคะ อันนี้คือยอดมันนะคะ ยอดมันเทศเนาะ ที่เรากินหัวมันที่เราเอาหัวมันมานึ่งมาต้มมาทำขนมอะไรนี่แหละค่ะ อันนี้ก็ผักกูดนะคะ ยอดผักกูด ผักทั้งหมดก็อยู่ในสวนกูรูเนาะ ก็มีตำลึงนิดหน่อย กูรูไม่ใส่ตำลึงเยอะ เพราะว่ากินทีไรท้องเสียทุกทีนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็ยอดส้มป่อย ยอดส้มป่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ส้มป่อยนี่ใส่แกงมันจะ ออกเปรี้ยวๆหวานๆเปรี้ยวพอดีนะคะ แล้วก็ยอดติ้วเนาะ ยอดติ้วนี่ทุกคนคงรู้จักนะคะ เพราะว่าแถวอีสานเราชอบกินกันเนาะ แต่ทางเหนือก็มีแต่บ้านกูรูนี่แหละค่ะ ที่มีที่รู้จัก แล้วก็กิน นี่ค่ะเพราะในสวนเราเราปลูกไว้เนาะเราหามาปลูกไว้ เราจะใส่ส้มสองอย่าง ส้มผักติ้วก็ เปรี้ยวหวานหวานพอดีเหมือนกันเลย มันก็คล้ายๆกับ เปรี้ยวของส้มป่อยเนาะ แล้วก็ แมงลัก อ๋อ ผักอีตู่ค่ะ อันนี้ผักอีตู่นะคะ พี่น้องจ๋า ก็จะมีผักอีตู่ แล้วก็แมงลัก ใบมันจะไม่เหมือนกันนะ ใบเหมือนกันแต่ว่า สีมันเหมือนกันเนาะ ถ้าแมงลัก หรือว่ากำก้อหรือกลมก้อเนี้ย มันจะออกเขียวๆใบใหญ่ ๆ นะคะ มันก็จะหอมหอมเหมือนกันเลย แต่ผักอีตู่นี่ก็เหมือนตะไคร้เนาะหอมเหมือนตะไคร้ อันนี้ผักอีตู่ อันนี้ กำก้อหรือว่า แมงลัก มันก็จะคล้ายๆกัน แต่กลิ่นมันคนละกลิ่นเนาะ แมงลักหรือว่ากำก้อเนี้ย ก็อีกกลิ่นหนึ่ง ผักอีตู่ก็จะอีกกลิ่นนึง ค่ะ มีผักหลายอย่าง ที่เราจะแกง ใส่ กระดูกอ่อนหมูเนาะกระดูกหมูอ่อนกระดูกซี่โครงหมูนะคะ โดยเฉพาะผักกูด กูรูชอบกินมากๆนะคะเนี่ย ยอดมันนี้กูรูก็ชอบกินนะคะยอดมันเทศนี่นะ เพราะว่าเราจะ เอาลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้นึ่งก็ได้แกงส้มก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็แกงเข้ากันได้หมดนะคะเนี่ยแกงรวมกันนะคะ ผักบุ้งแก้ว ก็อร่อย เอามาแกงรวมกันอย่างละนิดอย่างละหน่อย ก็อร่อยมากๆนะคะพี่น้องจ๋า ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมมีความสุขนะคะ ทั้ง FC ใหม่ FC เก่า ทุกๆคนเลยนะคะ โชคดีมีความสุข ทุกครอบครัวนะคะที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณกำลังใจให้ช่องเล็กๆของกูรูนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กูรูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ